สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อยหน่า ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะน้อยหน่าชาแนลก็จะมารีวิว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะ สปาคลีน ฮันนี่แมนนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ เลยนะคะ Handy Man ฆ่าเชื้อแบคทีเรียดับกลิ่นนะคะ ใช้ได้ทั้งภายในบ้านนะคะ แล้วก็สถานพยาบาล อันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นนะคะ กลิ่นบลอสซัมอโรมานะคะ น้อยหนาก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ จะมีด้วยกันสองกลิ่นนะคะ เดี๋ยวน้อยหนาจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ก็ขจัดกลิ่นอับนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ช่วงนี้นะคะเราก็เผชิญกับมลภาวะ อยู่ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราออกไปนอกบ้านเนี่ย เราเข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเอาเชื้อโรคมาหรือเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดบ้านนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ใช้ได้กับพื้นผิวเรียบนะคะ เช่นบริเวณจับประตูนะ แล้วก็ราวบันไดนะคะ โต๊ะเก้าอี้ห้องน้ำอ่างล้างหน้าเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะยังใช้ดับกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นอับต่างๆได้ด้วยนะ เขาก็จะมีบอกวิธีใช้อยู่ด้านหลังนะคะ วิธีใช้นะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ บนพื้นผิวเรียบนะคะ ก็ผสมผลิตภัณฑ์นี้หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนเนาะ เทผลิตภัณฑ์ในถังหรือขวดสเปรย์นะคะ เทราดหรือทิ้งไว้ให้เปียก ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เช็ดหรือล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ แล้วก็จะมีวิธีขจัดกลิ่นอับในห้องด้วยนะคะ อันนี้ไม่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในอากาศได้นะ แต่มัน เป็นวิธีที่ขจัดกลิ่นอับในห้องเนอะ ก็มีวิธีก็จะเป็นวิธีผสมผลิตภัณฑ์นะ หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนเหมือนกันนะคะ ลงในขวดสเปรย์นะ แล้วให้ คนแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะออกนอกบ้าน ก่อนนะ เราก็อาจจะถวม ถวมอีกพูดผิด เยอะมากเลยนะวันนี้เนี่ย เราก็สวมถุงมือนะคะ หรือว่าหน้ากากนะ ใช้ผ้าปิดจมูกเนี่ยอย่างดีเลยนะ ปิดหน้าต่างนะคะ แล้วนะ แล้วก็ฉีดผลิตภัณฑ์เนี้ย เนี้ยไปประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะ จึงเปิดห้องให้อากาศเนี่ยถ่ายเทปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทำความสะอาดคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ หนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนนะคะ ส่วนน้ำนะคะน้อยหนาก็กะเอานะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ น้อยหน่าจะใส่หนึ่งฝาแบบนี้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้น้ำมากหรือน้อยนะคะ คือไม่ได้ทำความสะอาดมากมายนะคะ ก็เลยจะใช้น้ำนิดหน่อย แล้วก็แต่พันแค่หนึ่งฝาเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่สักสองฝานะคะ เราก็มาสรุปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สปาคลีนแฮนดี้แมนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียดับกลิ่นนะคะ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีนะคะ สามารถใช้ได้ในบ้านแล้วก็สถานพยาบาลนะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น Blossom Aroma นะคะ จะมีด้วยกันสองกลิ่นนะคะ สามารถขจัดกลิ่นอับนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ บนพื้นผิวเรียบนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดนะคะ พื้นผิวทั่วไปได้เลยนะคะ ก็ผสมผลิตภัณฑ์นี้นะหนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนนะคะ คือน้อยหนาก็กะเอานะ เทผลิตภัณฑ์นะคะ ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะ หรือว่าจะใส่ขวดสเปรย์นะคะ ฉีดพ่น บนพื้นผิวนะคะ หรือว่าจะ ฆ่าเชื้อโดยการ เท ราดนะคะ ฉีดผลิตภัณฑ์นั้นอะทิ้งไว้เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ ก็ทิ้งไว้สักประมาณสิบนาทีเนาะแล้วก็อาจจะล้างหรือว่าเช็ดออกด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ในหนาก็ได้สาธิตไปแล้วนะ ก็ทำแบบนั้นเลย หรือว่า จะขจัดกลิ่นอับในห้องนะ ก็ผสมน้ำหนึ่งส่วน ต่อน้ำห้าส่วนนะคะ ลงในภาชนะที่เตรียมไว้นะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ อาจจะปิดประตูหรือหน้าต่างนะคะ แล้วก็ทางออก ในห้องนั้นน่ะ หรืออาจจะฉีดผลิตภัณฑ์เนี้ย ไว้กลางห้องนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้า วินาทีนะคะ หรือ สิบห้า นาทีนะ แล้วก็ห้องนั้นน่ะให้อากาศถ่ายเทเป็นปกตินะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เช็ดบริเวณมือจับประตูนะ หรือไม่ก็ราวบันได พวกโต๊ะเก้าอี้ หรือไม่ก็ห้องน้ำนะคะ ใช้ดับกลิ่นนะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือว่ากลิ่นอับ อะไรอย่างเงี้ยได้ใช้ฆ่าเชื้อได้ แล้วก็เอ่อ ราดน้ำ ปกติเลยนะ เรามาพูดในเรื่องของกลิ่นผลิตภัณฑ์นะคะ กลิ่นไม่ฉุนนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นนะคะ ไม่เหนียวเหนอะสะอาดนะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ สปาคลีนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ผ้าเช็ด ได้เลยนะคะ หรือว่า ถ้าใช้ ฆ่าเชื้อในห้องน้ำนะคะ ก็ เทราดผลิตภัณฑ์นี้ไว้ประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ก็น้อยหน่าก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหน่าด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะต้องดูแลบ้านช่องให้สะอาดอยู่เสมอเนาะ เพราะว่าเราจะต้องเผชิญกับ มลภาวะ ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ